สวัสดีจ้า จอยพารวย Channel จ้า สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์จ้า วันนี้จอยก็มีแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายวันที่ สิบสอง เดือน ห้า หกห้า มาให้ พี พี เอฟ ซี ได้รับชมจ้าสำหรับผลสรุปของวันที่ สิบเอ็ดจ้ากับแนวทางนิเคอิจ้ารอบบ่ายจอยให้ สาม สอง รูด รอบเช้าพ้นออก เก้า แปด สาม แปด สาม มาตัวกลับ สาม แปด เนาะจ้าสองตัวล่าง เจ็ด สาม เจ็ด สาม เข่า สาม เจ็ด เน้นเน้นเนาะจ้าให้รอบบ่ายมาออกรอบเช้าเนาะจ้าถ้าเกิดว่า พี พี เอฟ ซี ท่านใดเนาะจ้าถ้านำไปเป็นแนวทางรวมทั้งรอบเช้ารอบบ่ายเนาะจ้าเนาะรอบเช้าก็สิได้เต็มๆเนาะจ้าบนล่างเนาะจ้าแปดสามสามแปดสามเจ็ดเจ็ดสามเนาะจ้าคำเตือนจ้าคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ พี พี เอฟ ซี จ้าสำหรับวันที่สิบสองจ้ากับแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายจ้า เด่นเช้ามื้อนี้จอยให้เด่นเก้า แปดลูดจ้า เก้ามีเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดสอง เด่นบ่ายมีหนึ่ง ศูนย์ลูดจ้าหนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า คู่เด่นเนาะจ้าจอยขอเพิ่มคู่เด่นคู่เด่นรอบเช้าเก้าแปดจ้า เก้าแปดรอบบ่ายคู่เด่นหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ถ้ามาคู่เด่นนำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้าตัวเด่นตัวเน้นจ้าเก้าศูนย์ รอบเช้าเก้าสาม แปดหนึ่ง แปดสอง รอบบ่ายหนึ่งสี่ หนึ่งห้า ศูนย์สาม ศูนย์สอง นิเคอิเช้าบ่ายเนาะจ้าถ้าพี่พี่ เอฟ ซี มักแบบใดชอบแบบใดก็สามารถสลับจับใส่กันได้เนาะจ้าหรือว่าสิเอาไปรวมก็ได้เนาะจ้าเนาะพี่พี่ เอฟ ซี จ้าก็แล้วแต่พี่พี่ เอฟ ซี เนาะจ้าอย่าลืมไปกลับทุกครั้งจ้ามักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้จ้าสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะบางครั้งก็อาจจะเข้ามากแต่บางครั้งก็อาจจะเข้าน้อยเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะจ้าคำนวณไปตามสูตรจ้าขอให้พี่พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะจ้าเพื่อสิได้เป็นกำลังใจกับจอยทำแนวทางต่อไปสำหรับคลิปนี้จอยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า